สวัสดีค่ะ คุณครูนายิกาดอกพวงนะคะ ครูผู้สอนโรงเรียนประเสริฐอิสลาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพบกันในตอนที่สอง ซึ่งต่อจากตอนที่หนึ่งก็คือ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนสมการจากปัญหากันนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความคล่องมากขึ้นค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกเขียนสมการจากปัญหาต่อไปนี้กันค่ะจงเขียนสถานการณ์จากปัญหาต่อไปนี้เมื่อ x แทนจำนวนที่ต้องการหา ข้อที่หนึ่งนะคะ แปดเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่าสามอยู่เก้าสิบหกจงหาจำนวนนั้น ข้อนี้เขาให้เราหาอะไรคะ หาจำนวนนั้นใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่เราทราบคืออะไรคะนักเรียน เราทราบว่าแปดเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่าสามอยู่เก้าสิบหกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งเอาไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาเขียนสมการกันนะคะ เขียนสมการได้ดังนี้ค่ะ ได้ แปดเอ็กซ์ หรือแปดคูณ x นะคะ ลบสามเท่ากับเก้าสิบหก นะคะ เป็นยังไงบ้างคะข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อกันข้อที่สองนะคะนักเรียน ข้อที่สองของเรานะคะ สามเท่าของอายุต้นมากกว่าอายุของปู่ห้าปี ถ้าปู่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ต้นอายุเท่าไร ข้อนี้เขาอยากทราบอะไรคะ อยากทราบว่าอายุของต้นนะคะ ต้นมีอายุเท่าไร สิ่งที่เราทราบคืออะไร สิ่งที่เราทราบจากโจทย์ก็คือ สามเท่าของอายุต้นมากกว่าอายุของปู่ห้าปี แล้วปู่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะให้ต้นอายุ x ปี มาดูสมการของเราซิจะเขียนได้แบบไหนเอ่ย นักเรียนคิดไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะ อ่ะเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะคะ ได้ สาม เอ็กซ์ หรือ สามคูณ x ลบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ สาม เอ็กซ์ มาจากไหนคะ มาจาก สาม เท่าของอายุต้นใช่ไหมคะ ลบห้า ก็คือมากกว่าอายุของปู่อยู่ ห้า ปี เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือถ้าคุณปู่มีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี นะคะ เป็นยังไงบ้างคะข้อนี้ ง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อไปกันค่ะ มาต่อกันข้อที่สามนะคะนักเรียน ข้อที่สามของเรา น้ำใสหยอดเงินในกระปุกออมสินวันละเท่าๆกัน เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน น้ำใสมีเงินในกระปุกออมสินหกร้อยบาท น้ำใสออมเงินวันละกี่บาท กำหนดให้หนึ่งเดือนมีสามสิบวัน ข้อนี้นะคะ โจทย์อยากทราบว่าน้ำใสออมเงินวันละกี่บาท แล้วเราทราบอะไรบ้างคะ ทราบว่าน้ำใสเขาหยอดเงินในกระปุกออมสินวันละเท่าๆกันทุกวันเลย เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน น้ำใสมีเงินในกระปุกออมสินอยู่หกร้อยบาท อ่ะมาดูกันสิว่าเราจะทำยังไงกันต่อ เราก็ให้น้ำใสออมเงินวันละ x บาทนะคะ มาดูซิว่าเราจะเขียนเป็นสมการได้ยังไง อ่ะเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะคะ ได้ สามสิบ เอ็กซ์ หรือ สามสิบ คูณ x เท่ากับ หกร้อย สามสิบ มาจากไหน สามสิบ ก็คือน้ำใสออมเงิน สามสิบ วัน เราไม่รู้ว่าออมเงินวันละกี่บาทก็จะได้ สามสิบ เอ็กซ์ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้วออมเงินได้เท่ากับ หกร้อย บาทนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบ เอ็กซ์ เท่ากับ หกร้อย ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ มาต่อกันในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า บอยมีเงินมากกว่านิดหกบาท ทั้งสองคนมีเงินรวมกันสี่สิบบาท จงหาจำนวนเงินของบอย ข้อนี้อยากทราบว่าจำนวนเงินของบอยมีอยู่เท่าไหร่ สิ่งที่เราทราบก็คืออะไรคะนักเรียน บอยมีเงินมากกว่านิดหกบาทใช่ไหมคะ ทั้งสองคนมีเงินรวมกันสี่สิบบาท นักเรียนพอจะคิดออกไหมคะว่า จะเขียนสมการได้แบบไหนเอ่ย อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ให้ x แทนจำนวนเงินของบอยก่อนนะคะ มาดูซิสมการของเราจะเขียนได้แบบไหน อ่า เขียนเป็นสมการได้ดังนี้ x บวกด้วย x ลบหกเท่ากับ สี่สิบ x ก็คือจำนวนเงินของบอยใช่ไหมคะ x ลบหกนี้ก็คืออะไรคะ เขาบอกว่าบอยมีเงินมากกว่านิดหกบาท แสดงว่า x ลบหกนี้ก็คือจะต้องเป็นจำนวนเงินของนิด ทั้งสองคนมีเงินรวมกันก็ต้องเอาทั้งสองเงินของทั้งสองคนมาบวกกัน อ่ะ เขาทั้งสองคนมีเงินรวมกันอยู่เท่าไหร่คะ สี่สิบ บาท ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ เพราะฉะนั้นสมการของเราก็จะได้เป็น x บวกด้วย x ลบหกเท่ากับ สี่สิบ ยอดเยี่ยมมากค่ะ มาต่อกันในข้อที่ห้านะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้าง หก เซนติเมตร ถ้ารูปสี่เหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูป หกสิบสี่ เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีด้านมีด้านกว้างเท่าใด ข้อนี้เขาอยากทราบอะไรคะ อยากทราบว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี้ยมีด้านกว้างอยู่เท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ แล้วเราทราบอะไรบ้างคะ เราทราบว่า มีด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้างอยู่ หก เซนติเมตร และทราบอีกว่าความยาวของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี้ยมีความยาวรอบรูป หกสิบสี่ เซนติเมตร อ่ะ มาดูกันซิว่าเราจะทำยังไง เราให้อะไรคะ ให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีด้านกว้างยาว x เซนติเมตรไว้ก่อน อ่ะ มาดูซิว่าเราจะเขียนเป็นสมการได้ยังไง เขียนสมการได้ดังนี้นะคะ ได้ สอง เอ็กซ์ บวกกับ สอง คูณด้วย x บวก หก เท่ากับ หกสิบสี่ สอง เอ็กซ์ นี่คือด้านอะไรคะ ด้านกว้าง ทำไมถึงเป็น สอง เอ็กซ์ เพราะว่าด้านกว้างรูปสี่เหลี่ยมอะค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้างกี่ด้านคะ สองด้านใช่ไหม ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ อ่า แล้ว x บวก หก นี้คือด้านไหน x บวก หก ก็ต้องเป็นด้านที่เหลือก็คือด้านอะไรคะ ด้านยาวใช่ไหม เพราะโจทย์บอกว่าอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ค่ะ มีด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้างอยู่ หก เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้านกว้างของเราก็จะได้เป็น x บวก หก สอง นี้มาจากไหน สอง ก็คือด้านกว้างมีกี่ด้านเหมือนกัน มีสองด้านเหมือนกัน อ่ะ ก็จะได้เป็น สอง คูณด้วย x บวก หก เท่ากับ หกสิบสี่ นี่คือความยาวรอบรูป ยาว หกสิบสี่ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นสมการของเราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวก สอง คูณด้วย x บวก หก เท่ากับ หกสิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะข้อนี้ ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงใช่ไหมคะ แต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนค่ะ ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ฝึกเขียนสมการจากปัญหาเมื่อ x แทนจำนวนที่ต้องการหากันไปพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นักเรียนได้ฝึกฝนกันหลายข้อเลย เป็นยังไงบ้างคะ พอที่จะเขียน x แทนจำนวนที่ต้องการหาได้ไหมคะ อ่ะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถเขียนสมการจากปัญหาได้แน่นอนค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เพื่อเป็นการกลับไปทบทวนการฝึกเขียนสมการจากปัญหา เมื่อ x แทนจำนวนที่ต้องการหากันค่ะ และฝึกให้เรานะคะ มีความเชี่ยวชาญ มีความคล่องมากขึ้นนั่นเองค่ะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไว้เจอกันตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ